ได้ฉายแล้วเพราะมันถูกเลื่อน
เลื่อนมาเลย
นานมากดีใจมากครับที่วันนี้เราได้ฉายกันแล้ว เพราะว่ารอมานานมากแล้วก็เลื่อนหลายรอบนะครับผมว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับพวกเราแล้วก็ทุกคนนะครับยังไงก็ฝากหนังเรื่องนี้ด้วย เป็นหนังเรื่องแรกที่ผมได้เล่นนะครับในบทบาทแบบนี้และเป็นพระเอกครั้งแรกเป็น
เหมือนกัน
เราเรียกว่าเป็นพระเอกเลยนะ
ก็มันปกติเป็นนายเอกอะครับ วันนี้ก็
คู่เอก
เป็นคู่เอกอ่ะวันนี้ก็ดูแบบเข้มแข็งหน่อย
พี่เพิร์ธเราพี่เพิร์ธเป็นอะไรถ้าเขาเป็นพระเอกเราเป็นอะไร
เป็น
พระเอก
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 อะไรวะเนี่ย
สูงกว่า พระเอก
ก็จริงๆเป็นเหมือนเพื่อนกันนะ
ใช่เป็น
ใช่ครับมิตรภาพระหว่างเพื่อนทุกๆคนเลยนะฮะ
เพิร์ธเป็นไปเป็นมายังไงทำไมถึงมาเล่นด้วยกันได้
ก็จริงๆพี่บาสชวนมาครับว่าแบบอยากให้ลองไปคุยแล้วหรือว่าลองไป cast อะไรนะผมก็เลยสนใจครับแล้วเห็นเป็นภาพยนตร์ด้วย ซึ่งอันนี้เป็นงานครั้งแรกเลยครับ
ที่สำคัญมันพลิกบทบาทด้วยครับใช่ปกติเราจะอยู่ในมหาลัยกันอย่างเดียวอะไรเงี้ยแล้ววันนี้เราได้มาแบบโหมีบู๊มีคิวแบบ โหดๆกันอย่างเงี้ยมันก็
อันนี้ถือว่าบาสเป็นแม่ดันของเพิร์ธเลย
ก็
แม่ยกนะแม่ยก
แม่ดัน
จริงๆเห็นน้องชอบอะไรที่เป็นแบบทรงนี้เราก็เลยชวนเราเห็นแล้วเราก็นึกถึงครับผม
อ่ะอีกสองหนุ่ม
ครับ
คู่บุญได้กลับมาอีกรอบนึงอะไรอย่างงี้
รอบนี้ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าหลังจากที่แบบว่ามีปัญหากันเป็นปีๆก็จะแบบกดดันนิดหน่อยแรกๆครับผมก็แบบผ่านไปได้ด้วยดี
ตกลงปรงใจเลยไหมตอนแรกที่บอกว่าชวนปุ๊บ
ตอนแรกไม่ได้ตกลงปรงใจทางนั้นนะพี่ทุกคนก็แบบมาทักใช่ไหมอันนี้ผมเผาส่วนตัวนะ
เผาได้
เผาส่วนตัวนะตอนแรกแบบทักมาไงผมบอกพี่ผมไม่เล่นอ่ะผมยังงอนอยู่เลยตอนแรกอ่ะ ผมไม่เล่นอ่ะบอกนิกอย่าลืมนะว่าพี่ฟ้องได้นะ YouTube อ่ะ ตัดภาพมาอีกทีผมอยู่กองถ่ายแล้ว
ก็คือใช้ไม้ตาย
ใช้ไม้ตายเลย
ทางนู้นนะคะ
ไปที่ด้านคุณเน็ต
ครับผมก็ดีใจครับได้กลับมาเล่นกับพี่พศอีกรอบครับผมเพราะว่าตั้งนานแล้วตั้ง 5-6 ปีแล้วครับผมจากไฟเป้ครับผมแต่ว่าเรื่องนี้ก็ ตื่นเต้นครับเพราะว่า เวลาเล่นกับพี่พศที่ไรก็ตื่นเต้นตลอดครับผม
ยัง
เรื่อยๆครับเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายครับผมใช่ครับเพราะว่า
ยังไงเจ๊ยังไงอยู่เรื่อยๆ
ใช่ครับเพราะเดี๋ยวถ้าไม่โดนด่าจะแปลกครับผมใช่ครับผมก็นั่นแหละครับชอบใจชอบใจ
ยังไงคะ
เขารักกับพี่พศดีผมชอบน่ารักดีน่ารักดี
ไม่คือแบบช่วงแรกๆที่แบบผมโดนด่าเยอะใช่ไหมครับน้องสองคนก็ตกใจว่าแบบเฮ้ยทำไมพี่พศต้องด่าเน้นยังเลย มันปกติครับมันปกติ
เขาไม่โกรธเขา
ไม่โกรธกันไม่โกรธกัน
ไม่โกรธ
อ่ะเราวันนี้มันใกล้มันจะฉายจริงแล้ววัน27เนาะเราคาดหวังไหมเพราะว่าแบบภาพมันก็จะเปลี่ยนไปปีนึงแล้วอะไรแบบเนี้ย
จริงๆเราก็คาดหวังพอสมควรเพราะว่ามันเป็นพลิกบทบาทมีคิวบู๊มีคิวอะไรเราเต็มที่เราถ่ายกันแบบโหดมากทีมงานนักแสดงทุกคนแบบโหสู้กันแบบสุดๆครับผมคือมันน็อกรอบกันหลายครั้งมากอะไรเงี้ยเราก็อยากให้ทุกคนมาดูผลงานที่พวกเราตั้งใจกันครับผม
ถือว่ากดดันไหมเพราะว่ากระแสโควิดโดยกลัวคนไม่มาดูหนังไหม
จริง ๆ แล้วผมเชื่อว่าทุกคนอยากดู ในสิ่งที่มันไม่หาดูได้ยากมากใช่สำหรับพวกผม
แล้วผมเชื่อว่านักแสดงทุกๆท่านนะฮะที่อยู่ในเรื่องนี้ตั้งใจทำให้ทุกคนได้ดูแน่นอนครับ
ครับผม
โอเคนะ
ฝากเชิญชวน
ฝากเลยค่ะ
ทำไมถึงห้ามพลาดดูภาพยนตร์เรื่องนี้
ไป
ตกลงกันเลย
อ่ะ
ครับผมก็นี่แหละครับทำไมถึงห้ามพลาดก็เหมือนกับที่บอกว่า พี่นิกกับ เน็ตก็เพิ่งกลับมาเล่น
ครับ
อีกครั้งหนึ่งเราก็พลิกบทบาทอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้น 27 นี้นะครับผมฝากบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงด้วยครับผมในโรงภาพยนตร์นะครับ เพิร์ธมีอะไรจะฝากไหม
ฝากอะไรไหม
ผมก็อันนี้เป็นเรื่องแรกที่ได้เล่นภาพยนตร์กันนะครับของผมกับพี่บาสนะฮะก็ยังไงก็อยากจะฝากทุกคนมาดูกันด้วยนะครับผม
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
ครับ
พี่ใหญ่ทำอะไรไหม
เพราะว่า
พี่ใหญ่
ก็อย่างเพิร์ธกับบาสก็เป็นหนังเรื่องแรกนะฮะอันนี้ก็เป็นการเล่นหนังเป็นบทร้ายเรื่องแรกยังไงก็ฝากด้วยครับผม
โอเค อ่ะเดี๋ยวนี้สดนะ
แต่นี่นะ นี่ค่ะ
ที่อยู่